ไม่หนาว โอ้ยดู ต้นไม้สวยไหม ไปฝั่งโน้นกัน อุ้ย
มา
อ๋อ
มาทำไมหนูไม่เล่นเป็นนี่
ทำไมหนูจะเล่นตรงไหน
หนูเล่นนี่
อ๋อ
มาทำไมหนูเล่นนี่
หนูจะเล่นตรงนี้
ไม่
อ้าวก็เล่นไม่เล่นก็ไปเล่นตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นหนูเห็นไหมนู่น มันเป็นห้อง มันเป็นที่เล่นของเด็กอยู่ตรงนั้น เข้าใจเปล่า หนูต้องไปเล่นตรงนั้นเข้าใจไหมคะ มาม่าต้องซื้อบัตรก่อน ไปก็ไปมาม่าต้องซื้อบัตรก่อน
มา
เดี๋ยว
ทำไมมาว่าให้ไป
ทำไมนะคะ
มาแล้วคุณรู้นะบ้าน
บ้านที่ไหน
คุณรู้นะบ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะลูกใช่ใช่ใช่ ไหนมาม่าดูสิตรงนู้นเหรอคะ นางบอกมาม่านั่นบ้านหนูตึกเหลืองๆอะแม่ ตึกเหลืองๆนั้นบ้านหนูสันบ่แม่นบ้านนี่บ้านน้องหนูนาอยู่หมองนี้ ตึกน้องหนูนาตึกอพาร์ตเมนต์น้องหนูนาอยู่ตรงนี้เราก็เดินมาตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแล้วมาตรงนี้มาจับน้องหนูนาจะไปเล่นตรงที่เขา ตรงที่เด็กเยอะๆที่เขาเล่นมันเป็นที่เล่นมีเล่นชิงช้าเล่น
มาไปมาไป
โอเคโอเคโอเคจะมีไฟก่อน จะมีไฟเดี๋ยวขอบคุณค่ะมาม่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
มันมีไดโนเสาร์ด้วยนะ โอ้มีไดโนเสาร์เวลามันร้องมันดังอืออาอืออาแล้วมีลูกบอลเล่นแล้วก็ไปเที่ยวในป่า แล้วก็มีที่นั่งเล่นเรือเล่นอะไรด้วยหนูเล่นคนเดียวได้ไหมคะ มาม่าต้องซื้อตั๋วก่อนเข้าใจไหม
มามาเอาไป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 
โอเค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 จะมีไฟไปเลยโย